ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิง พัดลมนะครับ ที่เฮาจะไปใส่ในการขายของขายผลไม้ริมทาง เพราะว่ามันบ่มีไฟฟ้านะครับ อากาศร้อนๆนะครับ อากาศร้อนๆเฮาสิมี พัดลมนะครับ ที่สั่งมาจาก Lazada เดี๋ยวผมสิทิมลิงก์สั่งไว้ให้นะครับ เพราะว่าราคามันบ่แพง ราคาไม่แพง นี่นะครับ น่าจะมาจากจีน นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าเขาไปขาย นี่แหละนะครับบักม่วงนะครับ ริมทางนี่ เป็นแบตในตัว 3,600 มิลลิแอม แล้วก็มี LED พร้อม ไปเบิ่งเด้ โอ้ ได้สีขาว ได้สีขาว โอ้โห มันบ่เวียนน้อยๆเด้นี่ เฮ้ย มาดูดิ นี่ครับ มาดู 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 โอ้ ไฮโซมาก ว้าว
อยากได้สีขาวพอดี
เฮ้ยอยากได้สีขาวพอดี นี่ครับ สวยเนาะ
สวย
มันจะมีแบตเลยไหมเนี่ย เฮ้ย แค่เกียร์หนึ่งก็เย็นแล้ว เฮ้ย ยังก็ดีแต่ว่า เฮ้ย ปาดเกียร์สามไหม เฮ้ย เย็นว่ะ
เจ๋งอะ
นี่ครับ พูดอ่ะ อุ้ย เย็นนี่นี่ นี่เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย ใส่คือว่ามีไฟ กดค้างไว้เป็นไฟ นี่ครับ มีไฟ เอาไว้โต๊ะอ่านหนังสือตัวนี้ โอ้โห อ๋อ แล้วก็มีสายชาร์จ คู่มืออหย่างบ่มีเลยตัวนี้ นี่ครับ เป็นสายชาร์จให้ เป็นชาร์จ USB คือจังชาร์จ power bank นี่นะครับ นี่เขาชาร์จกับ power bank เลยเด้ นี่ช่องชาร์จอยู่นี่ครับ มา กดค้างไฟดับไฟติด โอ้ยเอาละพี่น้องบาทนี่ จะได้หาคลายร้อนกันแล้ว นี่ครับเบาพร้อม พกพาสะดวกเลยนะทีนี้ เขาท่าป่ะ เย็นสบายดีครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งลิงก์สั่งนะครับว่าเขาสั่งน้ำสั่ง เขาสั่งใน Lazada ข้อความ ใช่ปะ กดจังไหนเนาะนี่ ดูรายละเอียดการสั่งซื้อ ดูเพิ่มเติม เอา เดี๋ยวครับ เอาครับเจอแล้วครับนี่ครับที่เขาซื้อ299นี่ครับ นี่ครับผม กะเพื่อพี่น้องนะครับสนใจนะครับที่ขาย ของนะครับเอาไปขายของ เอาไปตั้งแคมป์พุ่นละเมืองทรงนี่เนาะ ตั้งแคมป์ กางเต็นท์ หรือว่าเอาไปขายของหม่องบ่มี ไฟฟ้านะครับพัดลม USB นะครับนี่ครับ สาด USB เลย นี่ครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องสนใจนะครับ อันนี้ก็มา แกะกล่องนะครับรีวิวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ กล่องเป็นแบบนี้ เอาครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ